หนึ่งก็คือค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวัน ปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือน ภายในปี 2570 เพื่อไทยมายาเสพติดหมดไปคืนชีวิตปลอดภัยให้ประชาชน ยกระดับ 30 บาท บัตรประชาชนใบเดียว รักษาทั่วไทย จองคิวได้เร็ว วัคซีนมะเร็งปากมดลูกฟรี ซึมเศร้าใกล้บ้านรักษาฟรี เพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊ส ลดราคาทันที ราคาพืชผลการเกษตรขึ้นยกแผงนะครับ เพื่อไทยเคยทำได้และจะทำอีก อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทุกหมู่บ้านสร้างบล็อกเชนสัญชาติไทย ค้าขายออนไลน์สร้างรายได้ใหม่ให้ครอบครัว เร่งสร้างคนทำงานทักษะสูง สร้างงาน 20 ล้านตำแหน่ง รายได้ไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทต่อปี แล้วก็สุดท้ายก็คือนโยบายดีๆ ใครก็พูดได้ แต่พรรคที่ทำได้และทำเป็นคือเพื่อไทย